สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮามาต้อนรับเข้าสู่ช่องหล่าหมู เอ้าหุ่นแล้วคือยืนมาเถอะเนาะบัดนี้เนาะสาวพี่น้องเอ้าเอามื้อนี้เฮามาเก็บผักเกษตรด้วยกันล่ะพี่น้องมาหาอยู่หากินหาอยู่หากินตามชีวิตท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละพี่น้องมื้อนี้มาเก็บผักเกษตรคือเก่านั่นล่ะพี่น้องหรือว่ายอดกฐินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องยอดกฐินก็สิเขียวงามหลายครับพี่น้องก็สิแตกยอดหลายกว่าปกติเนาะพี่น้องเนาะเฮาเก็บไปกินน้ำตำบักหุ่งกินน้ำป่นกินน้ำซุปหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องกินน้ำหยังก็แซ่บเด้พี่น้องกับยอดนี่แต่ยอดงามๆเด้อพี่น้องโอ้ยเขียวคักงามคักเมนูแรกที่เฮาสิกินมื้อนี้โอ้ยผมคิดว่าสิกินไปกินน้ำซุปหน่อไม้แหล้วพี่น้องแซ่บแซ่บเลยกินมันสิออกหวานๆพุ่นแล้วมาดอีกแล้วพี่น้องเอ้า เอาเฮาขี่มาอีกหม่องหนึง location หนึงหมายหนึงว่าไงหม่องนี้ก็หลายพี่น้องโอ้มีแต่ยอดงามๆอ้วนๆเด้พี่น้องแซ่บหลายหม่องนี้มันสิยอดอ้วนๆงามๆแต่ว่าสิเก็บสูงเล็กน้อยเนาะพี่น้องบ่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมโลกคือกันละเอ้า เอาเก็บสูงๆพุ่นน่ะมีแต่ยอดงามๆเด้อพี่น้องเนาะพอเฮาได้ยอดผักเกษตรยอดกฐินแล้วเฮาก็กลับบ้านไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะเอ้าพี่น้องสุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หล่าหมูแน่เด้อพี่น้องเนาะช่องหล่าหมูตอนนี้ดำเนินมาถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้องเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหล่าหมูเนี่ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับนอกจากคำว่าสวัสดีครับ